พี่ตาคะพี่ตา
ครับผม
รอบที่แล้วเราคุยกันเรื่อง เอส เอ็ม อี ห้าแบรนด์นะคะวันนี้เดี๋ยวมาต่อกันถึงเรื่องที่มาที่ไปของอีกแบรนด์หนึ่งแล้วกันนะคะเป็นแบรนด์เครื่องดื่ม
อือหือ อือหือ ติ่งฟง
อ่าฮะ
เป็นแบรนด์น้ำชงที่คุณสามารถหาน้ำชงแบรนด์เนี้ยได้ทุกที่เลยนะครับใกล้ๆบ้านคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านค้าหรือตลาดทุกตลาดเลย
อือฮึ
หาซื้อได้ง่ายจริงๆ inspiration ของเขาก็คือเขาอะผลิตน้ำชงน้ำหวานเนี่ยนะฮะที่มีความอร่อยอร่อยและมีความหลากหลายรสชาติมากๆแล้วก็อยากจะให้มันเข้าถึงง่ายเพื่อให้ทุกๆคนน่ะได้ลิ้มลองรสชาติหวานๆมีความอร่อยอร่อย
อือฮึ
และก็เหมือนกับฉลองความสุขได้ง่ายๆทุกๆเวลาที่คุณต้องการนี่คือ inspiration ของเขานะครับ
อือฮึ ซึ่งแบรนด์เนี้ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ในตลาดอยู่แล้ว
เป็นแบรนด์ใหญ่ในตลาดเลย แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยได้รู้จักชื่อแบรนด์สักเท่าไหร่นักแต่รู้จักแต่
อือฮึแต่ว่า
product แล้วอีกอย่างนึงที่สำคัญที่สุดคือในตลาดตอนนี้มีคู่แข่งหลากหลายแบรนด์และเป็นคู่แข่งที่ใหญ่ด้วยนะ เขาก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดี สร้างแบรนด์ที่ดี
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันแบรนด์ของเราเนี่ยอยู่ในตลาดมานาน ยี่สิบ กว่าปี เป็นเจ้าตลาดเลยนะ ทุกวันนี้ยังเป็นเจ้าตลาดอยู่นะ
อือฮึ
เนื่องจากอยู่มานาน เพราะงั้นเนี่ยภาพลักษณ์หลายๆอย่างเนี่ยมีความจริงใจ มีความเป็นกันเอง แต่ว่าความทันสมัยหรือความเข้ากับปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะน้อยไป
อือฮึ
ก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้ไปอย่างปัจจุบันได้ดีขึ้นอืม
ซึ่งพี่ตาแก้ปัญหาในส่วนไหนให้เขาบ้างอะ
จริงๆต้องบอกว่าแก้ปัญหาทั้งทั้งหมดนะว่าจะเป็นเรื่องของ branding เรื่องของการใช้ system ของ graphic element ของเขาหรือว่าจะเป็น packaging ตัว product เองเลย โดยที่โจทย์ของเขาที่มาเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่นะแต่ต้องการให้ภาพลักษณ์เดิมของเขายังคงมีอยู่ด้วยเพื่อให้จดจำแบรนด์เขาหรือตัวตนของเขาได้
อือฮึ
แต่ว่าทันสมัยขึ้น
อือฮึ
เริ่มต้นที่เราก็จะออกแบบโลโก้ให้เขา โดยที่
ค่ะ
ไปดูของเขาเดิมเนี่ยสัญลักษณ์หลักๆที่เขาใช้อยู่ก็คือสีเขียวกับสีส้ม ซึ่งมือมาจาก
อือฮึ
Apple กับส้ม เอา Apple กับส้มนี่แหละมาออกแบบ
ค่ะ
แต่ทำให้มันดูร่วมสมัยมากขึ้น แล้วก็ยังใช้ความสดใสที่เขามีอยู่นะเป็นเป็นหยดน้ำแต่ทำให้มันดูชัดเจนมากขึ้น
อือฮึ
และปรับเปลี่ยนภาษาจากที่เป็นภาษาไทยให้มันเป็นภาษาอังกฤษซะมันจะได้ดูเป็นสากลมากขึ้น
อือฮึ
ใช้ตัวอักษรลายมือเขียนและเป็นตัวเอียงทำให้ดูมี dynamic มากขึ้น ดูเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและดูสดใสมากขึ้น แบรนด์เนี่ยลูกค้าต้องบอกว่าลูกค้าชอบมากๆนะในการออกแบบเพราะเราออกแบบมาหลากหลายตัวทีเดียวหลากหลายดีไซน์ทีเดียวแต่ว่าลูกค้าก็เลือกตัวนี้มาแล้วก็ชอบมากๆ
อือฮึ ค่ะ
การใส่หยดน้องหยดน้ำต่างๆ ซึ่งมันเป็นสีสันเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวเนี้ยไปใช้กับการสร้างเป็น graphic element ให้เขาเป็น system เลย
อือฮึ
นะในการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ต่างๆ หรือ graphic element ที่เราลงมาใช้ในสื่อต่างๆด้วยนะฮะเราก็ทำเป็น ซี ไอ เขาเลย ใน packaging เนี่ยต้องบอกว่ามันมีสินค้าอยู่ประมาณสาม category ด้วยกันนะฮะก็คือจะเป็น สควอตซึ่งสควอตมันจะมี สอง แบบน้ำชงรสชาติผลไม้นะครับกับสควอตที่เป็นน้ำชงรสม็อกเทลเป็นลักษณะเป็นแก้วๆนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นน้ำชงแบบไซรัปก็คือเป็นตัวที่เอาไปผสมกับเครื่องดื่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกคาราเมลหรือวานิลาอะไรต่างๆเป็นต้นนะฮะโดยแบบแรกเนี่ยเนื่องจากมันรสชาติผลไม้เราก็ใช้เป็นภาพของผลไม้นะฮะดีไซน์คล้ายเดิมแต่ว่า
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
clean up ให้มัน simple ขึ้นประกอบกับมีแบรนด์ใหม่เข้าไปมันก็ทำให้ดูสดชื่นมากขึ้นแล้วก็สร้างไอ้
อือฮึ
graphic element เป็นหยดน้ำเนี่ยให้มันชัดมากขึ้น splash splash ไปทั่วๆนะฮะมันก็จะสร้างความโดดเด่นสร้างความ
อืม
สดชื่นได้ในทุกๆ category เลย category ที่เป็นน้ำชงแบบม็อกเทลเนี่ยเราก็ทำให้มันเป็นภาพของแก้วเครื่องดื่มเมนูเครื่องดื่มซะนะฮะจะได้แตกต่างกันชัดเจน
อืม
ส่วนของไซรัปเนี่ยเนื่องจากขวดแตกต่างกันอยู่แล้ว การใช้ingredient ของไม่ว่าจะเป็นคาราเมลหรือวานิลาหรือเฮเซลนัทเนี่ยอยู่ด้านบนชัดๆ
อืม
แล้วก็มีเหมือนเงาสะท้อนออกมาด้านล่างทำให้ดีไซน์มันดูแตกต่างและแปลกใหม่นะครับ แต่ทุกๆตัวเนี่ยเราก็ใช้ตัว
อือฮึ
graphic element ของหยดน้ำเนี่ยเข้าไปเล่นด้วยหมดเลยนะฮะสร้างความรู้สึกว่าสดชื่นในทุกๆ
อืม
รสชาติทีเดียว
ซึ่งทั้งสาม
นะครับ
category เนี่ยก็คือมีความเขาเรียกว่ามีความเป็น Family กัน
ใช่อืม
พี่ตามมีอะไรจะฝากแบบ เอส เอ็ม อี ที่แบบมีเคสคล้ายๆกันไหม
ครับก็บอกว่าจริงๆต้องบอกว่าการเปลี่ยนแบรนด์เนี่ยเนาะมันก็เป็นเรื่องใหญ่เนาะเปลี่ยนโลโก้ทีก็ต้องเปลี่ยน
อือหือ
ทุกสื่อใช่ไหมเปลี่ยน packaging ทีก็ต้องเปลี่ยนทุกสื่อใช่ไหมการเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากทีเดียว
อืม อืม
แต่ว่าถ้าคุณไม่กล้าเปลี่ยนคุณก็จะอยู่ในเดิมๆอยู่แต่ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนคุณจะไปถึงในจุดที่ประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ
อืม อืม